สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
อันนี้อยากให้แนะนำก่อนว่าเป็นใครอะไรมายังไง
ฮะครับผมนายภากรอังกินันนะครับ เรียกก้องก็ได้นะครับ ก็เป็นเจ้าของร้าน Pet Squad ร้านนี้อยู่ที่ Pasio Park นะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ให้สังเกตง่ายๆอยู่ใกล้ๆสมาคมชาวปากใต้ แล้วก็ข้างหน้าจะมีโชว์รูม Toyota ที บี เอ็น อยู่นะครับ
อืมชื่อร้านก็คือ Pet Squad ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทำไมถึงชื่อ Pet Squad
Squad มันก็จะเป็นลักษณะของกลุ่ม เป็นกลุ่ม เป็นเป็นกองใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นการรวมรวมเรื่องของสัตว์เลี้ยงมาไว้
อืม รวมกลุ่มคนรักสัตว์เลี้ยงไว้ที่นี่อ๋อ
อะไรอย่างนั้นได้ครับ หลักๆนะครับของที่ร้านเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสิ่งแรกขายของนะครับ ก็จะมี Product พวกอาหารขนมของใช้สำหรับสัตว์เลี้ยง ก็จะเน้นเน้นหนักไปทางน้องหมาน้องแมว
อืม
นะครับ สัตว์เล็กพอมีบ้างนะครับกระต่ายอะไรพวกอย่างนี้พอมีบ้าง
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือในส่วนของ grooming นะครับ
ค่ะ
ด้านหลังนี้นะครับ grooming ก็จะเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ก็จะรับบริการทั้งน้องหมาและน้องแมว
อืม อืม
ครับ
สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตั้งแต่กี่โมง สิ้นสุดกี่โมง ถ้าเรามาพามาอาบน้ำตัดขนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับร้านเปิด สิบโมงนะครับ ก็เข้ามาได้ตั้งแต่ สิบโมงเลยนะครับ ตามเวลาห้างเปิด แล้วก็ในส่วนของเอ่อการรับอาบน้ำเราจะปิดรับคิวสุดท้ายนะครับที่หนึ่งทุ่มนะครับสำหรับอาบน้ำนะครับ แต่ถ้าตัดขนก็จะรับคิวสุดท้ายถึงหกโมง
อืม
หกโมงเย็น
อืม
นะฮะ
แล้วก็ร้าน Pet Squad เนี่ยมีความแตกต่างจาก Pet Shop อื่นๆยังไงบ้างเอ่ย
ในส่วนของการให้บริการมากกว่านะครับ ทุกคนทราบอยู่แล้วผลิตภัณฑ์ถ้าเป็นพวกอาหารของใช้ส่วนใหญ่ก็ไม่ต่างกันเยอะหรอกใช่ไหมฮะสำหรับร้านเพทช็อปแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าการให้บริการพนักงานของเรานะครับพนักงานของเราสามารถแนะนำสินค้าแนะนำบริการหรือช่วยลูกค้าในการแก้ปัญหาในเรื่องของสัตว์เลี้ยงได้
ค่ะ อืม
นะครับมีปัญหาอย่างว่าน้องไม่ค่อยทานอาหารเลยหรือน้องเป็นอะไรไม่รู้ทานไอ้นี่แล้วไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเราสามารถช่วยแนะนำตรงนี้ได้ครับเพราะจะเห็นได้ว่าหลายๆร้านเนี่ยพนักงานเนี่ยเรื่องของพนักงานเนี่ยเจ้าของร้านจะปวดหัวมาก
อืม อืม อะไร
<laughs> จะปวดหัวที่สุดเลยเพราะถ้าเรื่องของการขายของการบริหารสต็อกอะไรพวกนี้ก็เหมือนร้านขายปลีกทั่วไป
ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้เรา Facebook นะครับจะใช้สื่อ Facebook เป็นหลักนะครับก็เข้าไปที่เพจร้านได้เลยนะครับ Pet Squad Bangkok นะครับ
อืม
ก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของ Product หรือว่าข่าวสารอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ตามมาจะมีเป็น ไลน์ แอดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งฝากสำหรับผู้อ่านนะครับหนังสือสื่อรักสัตว์เลี้ยงนะครับก็
ไลน์
นึกถึงอาบน้ำตัดขน นะครับ ก็เชิญมาที่ Pet Squad นะครับ ระหว่างรออาบน้ำตัดขนก็มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกได้เลือกได้ดูนะครับ หรือ เอ่ออยากจะรับประทานอาหารอะไรก็แถวนี้มีร้านอาหารเยอะระหว่างรอได้นะครับ ก็ เรารับประกันเรื่องความสะอาดนะครับสำหรับน้องหมาน้องแมวที่มาใช้บริการนะครับ อันนี้ confirm นะครับสำหรับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่บอกมาจากสื่อรักสัตว์เลี้ยงนะครับ จากนี้จนถึงสิ้นปีเลยเดี๋ยวผมให้ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ grooming นะครับ แต่ว่าต้องบอกนะว่ามาจาก หนังอ่านมาจากหนังสือสื่อรักสัตว์เลี้ยงนะครับ ขอบคุณครับ